โอ้ยนี่ไงเห็นป่ะผมบอกแล้วโอ้โหใหญ่ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Topworld Map แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ประเทศไทยโอ้โหก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่สวยงามนะธรรมชาติสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนานานี่น่าเที่ยวมากเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผมไปเราไปเที่ยวกันดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยเลยซื้อปกติอะถ้าเป็นผมอะผมจะไปเที่ยวบ้างส่วนมากผมชอบไปกางเต็นท์อาจจะไม่เหมือนกับโทนี่เท่าไหร่นะนี่ลาแก่นเท่าไหร่แต่ผมก็มีชอบกางเต็นท์กันบ้างแต่ช่วงเนี้ย ปีกว่าแล้วยังไม่ได้ไปกางเต็นท์เลยเดี๋ยวหวังว่าอนาคตจะได้ไปเราไปกันที่แรกครับน้ำตกทีลอซูครับที่จังหวัดตาก นี่เลยโหความสวยงามมันสุดยอดมากถ้ามองจากด้านบนเราคงจะเห็นอะไรกันบ้างแหละเนาะเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคมันมีปักหมุดกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันครับอันนี้เป็นที่ของคนอื่นที่เขาทำไปเราไปดู ปึ๊บ มันหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกอะไรเดีย นี่ไงเนี่ยน้ำตกทีลอซูเนี่ยมันสวยด้วยมันสวยด้วยทุกคนมันสวยด้วย ผมค่อนข้างชอบนะมันได้บรรยากาศมัน ชอบอะคือผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตในเมืองเอาบอกก่อนผมเป็นคนใช้ชีวิตในเมืองแล้วผมรู้สึกว่าผมเร่งรีบกับเวลาจริงๆทำงานตามเวลาเป๊ะๆๆๆจนตอนนี้ผมเกษียณตัวเอง <laughs> ด้วยวัยแค่30นิดๆเนี่ยแล้วผมก็เกษียณตัวเองแล้วก็ออกมาทำ YouTube ออกมาทำนู่นนี่นั่นแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอยากอยู่กับเรื่องพวกนี้บ้างแต่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นคนที่แบบเฮ้ยกูจะอยู่กับอย่างนี้อย่างเดียวเปล่าผมพยายามผสมผสานชีวิตให้ชีวิตอยู่กับหลายๆอย่างได้ ก็เลยค่อนข้างชื่นชอบว่าเราก็อยากมีเวลาผ่อนคลายกับการอยู่ตรงจุดนี้บ้างเหมือนกัน อ่ะเราไปที่ที่2ครับน้ำตกทีลอซูน่าไปเที่ยวมากครับจังหวัดตากนะอ๋อลืมเล่าประวัติว่าเป็นน้ำตกที่มีความสูงประมาณ300เมตรเป็นน้ำตกโด่งดังเลยแล้วก็นักท่องเที่ยวนี่อยากไปกันมากที่สุดซึ่งผมเองก็อยากไปเดี๋ยวผมจะคุยกับเพื่อนผมจะไป ต้องไปให้ได้เลยน้ำตกนี้ต้องบอกว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเลยครับใครที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสวย มากๆวันนึงผมจะไปเว้ย คือมันไปยากอ่ะผมมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยแล้วเขาไปกันก็คือเป็นครอบครัวไงเราก็เอาเด็กๆไปมันลำบากคือสุดท้ายการเอาเด็กไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เราก็อยากไปเที่ยวกันเด็กๆด้วยอะไรด้วยมันสนุกกว่า อ่ะครับอันนี้อุทยานพระพิฆเนศนะครับที่จังหวัดนครนายกใกล้ๆเลยนี่พระพิฆเนศองค์ใหญ่นี่เลย ไปทำไมมันไม่ซูมให้วะงงมากเลย อยู่ตรงนี้นะครับนครนายกใกล้ๆเลยนี่อันนี้เดี๋ยวว่างๆจะไปนะครับจะแวะไปเป็นอุทยานพระพิฆเนศที่เดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตลงมาก่อนดีกว่า ลงไปดูภาพด้วยจะได้เห็นกันนะเดี๋ยวเล่าไปดูภาพไปนะครับผม เขาบอกว่าอันนี้เป็นปางเสวยสุขปางเสวยสุขฮะ เดี๋ยวอันนี้มันปางยืนเนี่ยเดี๋ยวนะนี่มันฉะเชิงเทราเนี่ยนี่มันฉะเชิงเทรานี่มัน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนนี่มันฉะเชิงเทรามันบ้านผมนี่มันบ้านผม ผิดตรงไหนเนี่ย <coughs> เดี๋ยวไปใหม่ แป๊บนึงนะพิมพ์ก่อนนะ นครนายกก่อน นะ นครนายก อันนี้อ่ะขออภัยด้วยนะครับผมพอดี ก็ต้องบอกว่าที่ฉะเชิงเทราบ้านผมเนี่ยมันก็มีเหมือนกันก็จะมีเนี่ยครับปางยืนเป็นองค์สำริดนะเมื่อกี้ที่เห็นองค์สำริดแล้วก็อีกที่หนึ่งที่วัดสมานนะครับเป็นปางนอนโอ้โหอย่างเท่เลย อันนี้นะครับผมนี่เรียบร้อยนี่พิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศเลยสวยเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันก่อนนะครับก่อนที่จะเล่าถึงประวัติใดๆทั้งสิ้น ไปดูตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ โอ้ยนี่ไงเห็นป่ะผมบอกแล้วโอ้โหใหญ่จริง ทุกผมเป็นอุทยานพระพิฆเนศนะครับ เป็นสถานที่ประดิษฐานพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ต้องบอกว่าแต่ละที่ครับจะมีปางต่างๆนานาผมจำไม่ได้ว่ามีปางอะไรบ้างอย่างบ้านผมก็มีปางนึงแต่ผมจำไม่ได้ที่วัดสมานเดี๋ยวให้พาไปดู โดยมีหน้าตักกว้าง9เมตรสูง15เมตรแล้วก็ได้รับการ ยกย่องจากเลขาธิการ <coughs> สาธารณสัมพันธ์ฮินดูโลกว่านี่เป็นพระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่พบมาก็ถ้าใครอยากจะมาทำบุญหรืออยากมาถ่ายรูปอะไรครับก็สามารถจะมาแวะมาดูได้นะครับผมเรียกว่าเป็นอะไรที่ น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่าชอบสร้างอะไรใหญ่ๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ โอเคเราไปกันอันดับ3ครับผมเป็นวัดแล้วกันนะเราไปวัด ต้องบอกว่านอกจาก สถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีวัดนี่แหละที่เมืองไทยเราสามารถเชิดหน้าชูตาได้ เป็นวัดไตรมิตรวิทยารามนะครับผม มา นี่วัดไตรมิตรเฮ้ยอย่าบอกอ๋อผมผ่านบ่อยนึกว่านึกว่าผมไปไอ สะพานเหล็กไอเมกาพลาซ่าบ่อยจำได้เดี๋ยวนะลงมาก่อนนะ ในวัดได้ป่าวะ อันนี้ดิ นี่ผมชอบขับรถผ่านตรงนี้ สวยสวยวัดนี้สวยมากผมกล้าพูดเลยวัดนี้สวยมากโอ้โหไม่ค่อยชัดเลยขออนุญาตนะครับแป๊บนึง วัดไตรมิตรเอาเป็นรูปจากตรงนี้แล้วกันครับอ่ะโอเคขออนุญาตนิดนึงนะก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆครับจากการค้นพบพระพุทธรูปทองคำสมัยสุโขทัย หรือเป็นพระพุทธรูปมหาสุวรรณปฏิมากรก็เราบอกว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำบริสุทธิ์ขนาด ใหญ่ที่สุดในโลกโหทุกอย่างมันใหญ่ที่สุดในโลกหมดเลยนะแต่ว่าจะมีว่าเฮ้ยสำริดใหญ่ที่สุดทองใหญ่ที่สุดไอ้นั่นใหญ่ที่สุดนี่ใหญ่ที่สุดก็จะมีความแบบ เขาเรียกอะไรแกปกันนิดนึงแกปกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องบอกว่านี่เป็นที่ที่คนอยากมามากเพราะว่าสวยผมกล้าพูดว่าครับเวลาผมไปเมกาพลาซ่าผมผ่านที่นี่ตลอดผ่านขับรถผ่านตลอด ผมรู้สึกได้ว่าวัดนี้สวยจริงอันนี้กล้าพูดตรงๆเลยว่าวัดนี้สวยจริงๆครับผมก็ขนาดมองจากด้านนอกอ่ะเพราะว่าด้านบนอ่ะครับมันจะเป็นสีทองอย่างนี้เลยทุกคนจะเห็นอย่างนี้เลยสีทองเลยข้างในยังไม่ได้เคยเข้าไปนะครับอยากเข้าไปแต่จอดรถยากมากสมัยก่อนนะสมัยก่อนโควิดนะ คือสวยมากสวยมากสวยจริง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 อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำไมถึงยากนี่อันนี้พูดเยอะนิดนึงพอดีเคยผ่านนี่เคยผ่านจริง นี่ ผมจะผ่านถนนเส้นนี้ตลอดเลย เนี่ยผมจะผ่านหน้าตรงนี้ตลอดเลยเนี่ยแล้วผมก็จะขับรถไปทางเนี้ย ยาวๆยาวๆตรงนี้เลยตรงนี้เลยข้างมันคือมันเป็นอย่างเงี้ยมันสวยผมว่ามันสวยมันได้เขาเรียกอะไรเดี๋ยวมันร่วมสมัยดีมันอะไรต่างๆนานาดีผมค่อนข้างชื่นชอบมากเลย ก็เลยอยากไปสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งถ้าเข้าไปได้ก็จะเข้าไปสักครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยที่จริงอ่ะไม่มีที่จอดเลยนะแน่นไปหมดเลยนะ ไม่รู้ถ่ายช่วงไหนนี้ช่วงโควิดก็ไม่รู้ อ่ะเราไปกันดีกว่า ที่อีกที่หนึ่งครับผมอันนี้ไกลหน่อยไกลบ้านหน่อยแต่ว่าอาจจะใกล้บ้านคนอื่นนะครับอันนี้คือ หาดถ้ำพระนางจังหวัดกระบี่ คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคยไป <laughs> เคยไปนึกออกแล้วโอเคครับโหบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติที่สวยมากเคยไปนี่ถ้ำพระนางจังหวัดกระบี่เดี๋ยวผมพาไปอันนี้เป็นตรงหาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในถ้ำดีกว่านะ ไป สองที่เลยผมพาไปเดินหาดก่อนหาดสวยหาดสวย อ่ะมา เคยไปเดี๋ยวเล่าให้ฟัง <laughs> สถานที่นี้เคยไปจริง อันนี้ครับก็จะมีคนมาเล่นน้ำกันตรงนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวครับก็นั่งเล่นกันข้างบนก็จะมีร้านสวัสดิการอยู่ร้านหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็น ถ้ำแล้วก็ข้างในก็จะมีเป็น ปลัดขิกครับนี่พูดก่อนด้วยนี่ไม่กลัวเลยว่าจะผิด <laughs> พูดเลยไม่กลัวเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดนิดนึงหาดถ้ำพระนางครับเป็นที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยสถานที่ท่องเที่ยวของกระบี่เป็นหาดที่เรียกว่าสวยงามมากอย่าไปดูตรงนี้ สวยจริงครับถ่ายรูปสวยมากจริงๆกล้าพูดเลยแล้วทะเลก็สวยเพราะว่าไปเจอกับตัวมาก็เลยสวยจริง มีวิวหินภูเขาหินปูนเนี่ยที่เห็นนะครับเป็นหน้าผาเดินไปทางสุดทางเจอถ้ำรายล้อมไปด้วยหาดทรายขาวแล้วก็น้ำทะเลใสใสจริงน้ำทะเลใสจริงหาดทรายขาวจริงอันนี้พูดเลยบอกเลยว่าใช่จริง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่ง นี่ผมเคยทำอะไรกับที่นี่ไว้ด้วยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ถ้ำพระนางถ้ำพระนาง ในสองถ้ำพระนางนี่ครับที่ผมบอกว่ามีปลัดขิกอยู่ข้างในจำได้ไหมเมื่อกี้นี้นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยถ้ำพระนางอย่างนี้เลยจริงๆเดี๋ยวลงไปดูดีกว่า โอเคเฮ้ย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  ไปไหนอะ ไม่ใช่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย Prince Curve มันอยู่ตรงนี้อ่ะ อยู่ตรงนี้คุณก็ผมก็กดตรงนี้เปล่าวะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะสักหน่อยแล้วกัน โอเคใกล้ๆแล้วผมเล่าอันนี้เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดหนึ่ง ร้านอาหารเลยนี่ตรงนี้เป็นถ้ำที่บอกครับข้างในก็จะ มีปลัดขิกที่ทุกคนเห็นตรงนี้แหละ โอ้ยไม่ต้องไปแล้ว นี่เอาแค่นี้อ่ะโอเค คือผมอะไปไหว้เคยไปไหว้เมื่อประมาณกี่ปีว่าประมาณ 6-7 ปีที่แล้ว แล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าผมมีตังค์สัก10 ล้านเนี่ยผมจะกลับไปไหว้ใหม่ ซึ่งทุกวันนี้ 7 ปีแล้วครับ ยังไม่ถึงเลย ไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าผมคงสามารถหาได้ ก็ประมาณนี้ที่จะเล่า แค่นี้แค่จะเล่าประมาณนี้เฉยๆโอเค หวังว่าผมจะได้กลับไปไหว้อีกสักครั้งหนึ่งผมอยากไปนะ ผมอยากทำอะไรที่ผมพูดไว้ ก็คือไอ้ผมขอแล้วตรงนู้นตรงนี้ก็ นิดนึงนะ เราก็ไม่ได้ขี้เกียจนะ ก็พยายามอยู่นะ อ่ะโอเค เราไปนี่กันต่อครับผม ที่นี่เรายังอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ไป หาดไร่เลจังหวัดกระบี่ครับ อันนี้ผมไม่รู้จักเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย เป็นหาดทรายสีขาวละเอียดเป็นน้ำใสเลยตรงนี้เลย มันอยู่ใกล้ๆกันเลยเพราะมันเป็นจังหวัดกระบี่เนอะ รู้จักกันดีเลยครับผมว่าเฮ้ยนักท่องเที่ยวถ้ามาก็ต้องมาเที่ยวที่นี่เลยนะครับผมเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือ การปีนผาแล้วก็เป็นหาดทรายที่หนึ่งที่ต่างชาติชอบมาครับ ดังนั้นเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ควรจะพลาดเนอะนี่คือบ้านของเรา ลงไปได้ไหมตรงนี้ มึงอย่าบอกนะกูไปไหนอีกอะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหแต่อยู่ตรงนี้ก็ได้สวยเนี่ยเฮ้ยเห็นครบเลยว่ะ โอเคโอเคไม่ได้น่าเกลียดอะไรสวยอยู่สวยอยู่ กันนะ นี่อะไรเดอะไรเดดูเป็นรูปแล้วกันถ้างั้น สวยจริงนะครับสวยจริงสวยจริงถ้าใครชอบปีนเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวพ้นโควิดเดี๋ยวเราก็ว่ากันนะ ถ้าวันหนึ่งมีสปอนเซอร์เข้าเดี๋ยวผมอาจแบบเอ้ยผมให้แพ็กเกจคุณนาทีเดี๋ยวผมก็มาแจกทุกคนแล้วกันอะไรก็ว่ากันไปนะ แล้วหวังว่าจะมีโฆษณาเข้านะครับ <laughs> อ่ะเราไปกันต่อนะครับผมอันนี้ลงใต้เลยเป็นสถานที่ไม่ได้เคยไปนะครับอยากไปเหมือนกันตู้ไปรษณีย์ยักษ์ที่จังหวัดยะลาครับผม ยังอยู่ไหมเนี่ยไม่รู้อะ ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่อำเภอเบตงครับนี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ มีบริษัท CPO ด้วยติดบริษัทเลยเหรอ ไปดูสิ <coughs> ตู้ไปรษณีย์ยักษ์เฮ้ยอย่าบอกนะเข้าไม่ได้ ทำไมมันอยู่ในป่า ใช่เหรอทุกคน ไม่ใช่อ่ะผมว่าไม่ใช่อ่ะ นี่ดิ แล้วทำไมมันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะใครปักอะไรไว้เนี่ย นี่มันต้องควรถูกแล้วมันอยู่ มันควรจะอยู่กลางเขาเรียกอะไรนะ ในตัวเมืองมันไม่ควรจะอยู่ในป่าเมื่อกี้มันอยู่ในป่ามันไม่ใช่อ่ะนี่เรามาดูตู้ไปรษณีย์ยักษ์กันดีกว่าครับผม นี่ตู้ไปรษณีย์ยักษ์โอ้ของจริงเลยต้องบอกว่าที่นี่ ยังใช้งานอยู่นะครับก็สามารถเอาของไปส่งได้นะครับตั้งอยู่ตรงสี่แยกหอนาฬิกาใจกลางเมืองเบตงเลย นี่คือกลางเมืองเบตงเลยนะครับผมอุ้ยสักครั้งหนึ่งถ้าผมได้ไปนะผมจะโคตรมีความสุขเลยแต่ขอให้พ้นช่วงโควิดก่อนตอนนี้ไปแล้วมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยตอนนี้นิ่งมาก เราก็ต้องบอกว่าที่นี่ครับมีคนแวะมาถ่ายรูปเยอะมากๆเลยครับนี่น่าจะถ่ายสมัยก่อนตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่9เลยนะครับผม โอเคครับผมไปเราไปกันต่อดีกว่าที่นี่ต้องบอกว่าเป็นที่ที่น้องสาวผมชอบไปมากตอนกลางคืนถนนข้าวสารครับ ไม่ไปไม่ได้นะครับที่นี่เคยไปอยู่ 2-3 ครั้งแต่ด้วยความที่แบบอาจจะไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่แนวเราเราก็เลยไม่ได้ไป อันนี้เป็นถนนข้าวสารนะครับไปดูกันไปดูกัน เรียกว่าดูดีนะดูดีนะผมเคยไป นั่นแหละอย่างที่บอก 2-3 ครั้งก็ดูดีก็สำหรับ เขาเรียกอะไรเดียวเว็บไซต์ท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วกัน เว็บไซต์ท่องเที่ยวระดับโลกเลยนะครับผมได้จัดให้ถนนข้าวสารเป็นถนนชื่อดังอันดับ 5 ของโลกเลยนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อดังที่สุดในกรุงเทพมหานครที่ชาวต่างชาติเนี่ยต้องมาเยือนให้ได้ แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดทุกอย่างทุกสิ่งมันอันตรธานหายไปหมดเลย หวังว่าเดี๋ยว พ้นแล้วกลับมามันต้องมีอะไรดีขึ้นอีกอ่ะโอเค ก็หวังว่าอนาคตจะดีขึ้นนะครับผมนี่คือภาพในอดีตนะที่มันเคย เฟื่องฟู แล้วก็ คงจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะครับผมก็หวังว่าอย่างนั้นผมยังจำได้เลยสมัยก่อนผมไปนี่เดินเพลินผ่านเลยค่ะเฮ้เฮ้เฮ้ร้านนี้ไหมร้านนี้ไหมเฮ้นี่โปนู่นนี่นั่นโอ้โหโคตรฟินเลยอ่ะคุณรับนู่นไหมโอ้โหมีความสุขมากครับผม เราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ สถานที่ที่8แล้วไปครับผมที่นี่คือพระปฐมเจดีย์โอเค ยังไม่จบมัธยมสักทีหยอกครับหยอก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 ก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นโอ้โหน่าเป็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันไม่ได้เป็นภาพสามมิตินะมันก็เลยดูแบบอย่างนี้ ลงไปข้างล่างดีกว่านะ ก็ต้องบอกว่าถ้ามีโอกาสไปเที่ยวอ่ะควรจะไปนะครับ เพราะเนี่ยที่เนี่ยสวยมากครับ แล้วก็มีขนาดสูงจากพื้นถึง 120 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าถ้าแวะไปก็ไปสักการะบูชาได้ตลอดเลยนะครับผมเวลาไปกลับผ่านนครปฐมก็แวะได้นะครับผมเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วย ต้องบอกว่าที่นี่จังหวัดนี้เพื่อนผมที่บอกว่าไปตั้งแคมป์บ่อยๆมีเพื่อนผมคนนึงอันนี้เราไปเที่ยวด้วยกันบ่อยก็ คิดถึงอะอยากไปเที่ยวยังอยากไปเที่ยวอยู่เพราะถึงจุดนี้พอผมทำช่องที่เกี่ยวกับการเดินทางไปนู่นนี่นั่นมันโคตรอยากไปเที่ยวเลยว่ะ หวังว่าวันหนึ่งคงจะกลับมามีโอกาสนะครับ แล้วก็ถ้าโฆษณาเข้าได้เข้านะครับ เกาะราชาใหญ่ครับต่อไป เกาะราชาใหญ่ไปกันเราไปเกาะราชาใหญ่ที่จังหวัดภูเก็ตครับโอ้โหนี่ลงใต้เลยปื๊ดเลยเป็นหนึ่งในหมู่เกาะทะเลอันดามันนะครับผมซึ่ง National Geographic นะครับจัดให้เป็นหมู่เกาะที่สวย เฮ้ยเป็นสามมิติป่าวะ แป๊บนึงนะ National Geographic ครับจัดให้เป็นหมู่เกาะที่สวยที่สุดเป็นอันดับ 10 ของโลกเลยทีเดียวเป็นเกาะที่มีหาดทรายขาวน้ำทะเลใสสะอาดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบต้องไปให้ได้ครับผมส่วนมากเขาจะไปดำน้ำกันแล้วก็ไปแบบ one day trip ก็คือไปแล้วก็กลับ ไม่ได้อยู่กันอะไรขนาดนั้นแต่นี้ก็มีคนอยู่เยอะนะ ก็โอเคนะโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปดีกว่า ไหนโซน นี่เดี๋ยวขอเป็นกลางเลยปึ๊บ หรือยังกลางงูเลย มันก็ไม่ใช่หรอกเรือนี่โอ้ ไอ้ดาไปเที่ยวอ่ะคิดถึงว่าโอ้อยากไปเที่ยวอ่ะทุกคนโอ้อยากไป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 จะไปจริงเนี่ยทุกคนก็คือแบบมาแล้วก็ลงว่าลงอะไรนะ ดำน้ำกันนะครับ สวยอ่ะเดี๋ยวผมขอดูรูปที่เขาถ่ายหน่อย โอ้ยเกาะราชา ราชาใหญ่ด้วยนี่ราชามีแสดงว่ามีราชาใหญ่อะ <laughs> ราชาเล็กอันนี้ไม่ได้ tie-in นะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ แต่ถ้าโฆษณาเข้าไม่ว่านะ <laughs> อ่ะครับเรามาในส่วนของอันดับ10กันบ้างดีกว่าอันดับ10ครับผมพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมครับผมจังหวัดชลบุรีพัทยาอันนี้ผมอยากไปหลายรอบแล้วแต่ว่าพอไปถึงพัทยาไม่เคยถึงสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้สักทีพอไปพัทยาทีไรสมัยก่อนก็ ไม่ถึงผมไปไม่เคยถึงสถานที่ตรงนี้จริงอยากไปมากเลยนะเป็นปราสาทผมเป็นคนชอบอะไรที่เป็น อย่างนี้อยู่แล้วอะ เราก็อยากเห็นนะแต่ว่าไม่ได้ดูเลยเป็นพิพิธภัณฑ์ปราสาทสัจธรรมพัทยาชลบุรีครับเป็นประติมากรรมไม้สลักยิ่งใหญ่แล้วก็ทรงคุณค่าของโลกเลยเนี่ยเป็นไม้นะครับทุกคนดูดิเป็นไม้นะครับยังสวยอ่ะ สวยจริง ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ตอหลดตอแหลใดๆทั้งสิ้นสวยจริงนะผมขออนุญาตดูภาพแบบจากที่คนเขาถ่ายด้วยกันเขาได้มุมสวยกว่าเราไงสวยจริงครับเป็นไม้อ่ะ มันเป็นการถ่ายทอดความรู้ในขั้นตอนกระบวนการสร้างไม้แกะสลักตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเป็นมหาปราสาทสุดอลังการงดงามปราสาทสัจธรรมเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตมีการบอกเล่าเรื่องราวถ่ายทอดข้อคิดเดี๋ยวถ้าผมไปสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายมาเป็น vlog แล้วก็มาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับผม โอ้โห เขาบอกว่าเจตนารมณ์ของที่เนี่ยอยู่ที่คือเจตนารมณ์ก็คือ นำสันติสุขสู่โลกโดยใช้ศิลปะเป็นสื่อเฮ้ยไอเดียสุดๆอ่ะผมชอบว่ะ เอ้ยไม่ธรรมดาจริงคนพวกนี้ คิดได้ดีด้วยประเด็นคือคิดได้ดีด้วย และอยู่ติดทะเลอ่ะคือแบบโอ้โหเป็นสถานที่ที่โคตรดูดีเลยดิ เนี่ย คุณสวยจริงแต่วันนี้ผมเชื่อว่าเขาปิดแหละ เขาปิดอะด้วยความเป็นโควิดอะไรนู่นนี่นั่นช่วงนี้เราก็ไปเที่ยวทิพย์อย่างนี้ก่อนนะครับผมก็นี่คือ10สถานที่ไทยที่น่าไปเที่ยวจริงๆโอ้โหผมไม่รู้มีที่ไหนน่าเที่ยวอยู่ไหมหรืออะไรยังไงคอมเมนต์แล้วก็ส่งกันเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็เนี่ย10ที่เนี่ย เคยไปบ้างไม่เคยไปบ้างเคยผ่านบ้างไม่เคยเข้าบ้างหรืออะไรยังไงก็ตามสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ผมเล่ามาเนี่ยผมอยากพาไปเที่ยวให้ได้แต่ว่าถ้าเป็นต่างประเทศคงจะลำบากหน่อยเท่านั้นเองแต่ในไทยผมจะพยายามไปให้ได้นะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็ใครถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์เข้ามาได้นะครับสัญญาว่าจะทำแล้วก็ สร้างความสุขไปเรื่อยๆอย่างนี้ยาวๆๆเลยส่วนใครนะครับผมที่ติดตามนะครับว่ากด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ